สวัสดีครับสวัสดีนะครับมาก็ มาเจอกันกับ YouTube เลขเด็ดแอดต่อนะครับก็แล้วก็จะสรุปมา ไปในตัวด้วยนะครับในคลิปนี้เลยนะครับก็อยากให้เพื่อนดูกันให้จบ นะครับนะ มาดูในส่วนของนะครับ นี่อันนี้เป็นของงวดที่แล้วนะครับเพื่อนๆนะอันนี้เป็น ของงวดที่แล้วนะครับก็ถือว่าปังนะมาตัวกลับนะครับอ่ะไปดู หลักหน่วยกันก่อนนะครับนะ หลักหน่วยงวดที่แล้วนี่นะครับ นี่เป็น นี่นะครับหลักหน่วยงวดที่แล้วก็เข้า ที่6เนาะ ถ้าไม่ติดลงติดดับเนาะ <laughs> ไปดูในส่วนของงวดนี้กันนะครับนะหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยในงวดนี้กันนะครับนะจะได้ตัวใดนะครับเดี๋ยวพามาคำนวณนี่ตรงนี้นะครับหลักหน่วย วิธีคำนวณหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ครับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5บวก9คงที่นะครับนะ จะต้องบวกด้วย9คงที่ด้วยนะครับนะนี่คือเลขคงที่นะครับ นี่นะ มาดึงเลยนะครับ วิธีทำก็เหมือนตามที่เอสเขียนให้ตรงนี้แหละนะครับ ก็เอามาตั้งนะครับดึงลงมาเลยนะครับจะได้ บวกง่ายๆนะครับนะบวกง่ายดีนะครับนี่อ่ะเอามาบวกกันนะครับ2บวก5เป็น7 7บวก1เป็น8นะครับ8บวก7เป็น5 5บวก9เป็น4 4บวก9ก็จะเท่ากับ3นะครับนะ เอา3เนี่ยมาบวก2คงที่นะครับก็จะเป็น5นะครับ แล้วก็เอา5มาบวก2คงที่นะครับเป็น7นะครับ แล้วก็เอา7คงที่บวกตัวนี้อีก1ครั้งนะครับ เป็น9นะครับ9บวกตรงนี้อีก1ครั้งเป็น1นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เป็น3ดังนั้นนะครับ ตัวนี้คือผลลัพธ์มันนะ คือผลลัพธ์นะตัวนี้เราจะไม่รวมนะครับดังนั้นในหลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างเนาะ เดี๋ยวมาปากกาแดงแป๊บนึง นะครับ ดังนั้นในหลักหน่วยล่างของเราวันนี้ก็มีเป็นเลขคี่ทั้งหมดเลยนะครับนะก็คือ3 5 7 9 3นะครับนี่ก็คือในตรงนี้นะครับนะ ดังนั้นในงวดนี้ที่ได้นะครับก็คือ5 7 9 3นะครับ เอสกลับมาเขียนหน้านี้อีกหนึ่งครั้งก่อนนะโอ้ลมแรงมากเลยนะอยู่ทุ่งนานะ อยู่ที่ทุ่งนา เรามาทำงานที่ทุ่งนาอยู่นะครับนี่ก็จะเป็น 3นะครับ5 7 9 1นะครับนะ3 5 7 9 1นะครับก็ต้องรอผลของ วันที่16 7 6 6นะครับนะเลขเด่นนะครับ จะอยู่ที่ตัวใดเนาะเอสให้เด่นอยู่ที่ เลข7นะครับในหลักหน่วยนะให้เด่นอยู่ที่เลข7นะครับ ไปที่นี้เราพาไปดู เค้าโครงของ หลัก ชุดสรุปกันนะครับในงวดนี้เดินดีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดติดนะครับเพื่อนๆนะ8งวดติดเลยนะ ขอให้ถูกทุกงวดเนี่ยก็8งวดนี้ถือว่าดีที่สุดแล้วนะ นี่เราพาไปดูสรุปล่างนะครับเดี๋ยวขึ้นโครงนะขึ้นผังตัวเลขด้วยกันนะครับนะทนดูสักนิดนึงนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวทนดูกันสักนิดนึง เราจะจับคู่กับหลัก10ล่างนะครับนะ นี่ครับ สรุปนะครับ สองตัวล่าง นะครับ ของวันที่16 7 6 6นะครับนะ ชุดเต็มก่อนนะครับแอดจะเขียนชุดเต็มให้ดูก่อนนะแล้วค่อยมาตัดตัวเลขนะครับ หลัก10ล่างของเรามีเลข 70245นะครับมาขึ้นผัง70245นะครับ7 0 2 4 5นะครับ หลักหน่วย70245นะครับ71เขียนมาทั้งหมด5ตัวด้วยกันนะครับ0 0 0 0ครับ เขียนไปด้วยกันทั้งหมดนะครับ จะให้ดูชุดเต็มนะครับเป็นชุดเต็ม25ชุดนะครับนะ ใครจะตาม25ชุดไม่ว่ากัน <laughs> นะใครว่าเยอะก็ไม่ต้องตามนะครับนะ นี่นะครับวันนี้ในส่วนของหลักหน่วยเลขที่เราที่ได้คือ3 5 7 9 1นะครับนี่นะครับ3 5 7 9 1นะครับ3 5 7 9 1 3 5 7 9 1นะครับ3 5 7 9 1 3 5 7 9 1นะครับ นี่นะครับนะเป็นชุดเต็มทีนี้นะครับ มาดูในส่วนของเลขเด่นนะครับ ในส่วนของเลขเด่นนะ เราไปดูตัวที่ชนนะครับ35791นะครับ35791มันไปชนกับอะไรนะครับชนกับหลักสิบล่างของเรา นะครับหลักสิบล่างของเรานะครับ70245แล้วมันก็มีตัวเด่นอยู่ครับนะเด่นนะครับ เอสให้เด่นนะครับ เด่นล่างนะครับนะเอาไปเป็นเลขวิ่งได้นะครับ70245มีชนอยู่ที่เลข7และเลข5นะครับนี่7และ5เด่น5และ7นะครับดังนั้นนะครับ เราก็จะเลือกตัวที่เด่นนะครับนะ ตัวที่เด่นนะครับหลักสิบล่างเน้นที่เลขคู่เนาะก็จะมีในส่วนของ เลข0เลข2เลข4นะครับในแถวนี้ ในของเด่นเลข7และเลข5นะครับก็ให้เพื่อนเลือก ชุดที่เป็น7กับ5ไว้นะครับเนาะ นะครับเด่นเลขคู่นะ47 5 4 5 0 5 0 7นะครับ เด่นของเลขคู่ เอสจะให้เด่นไปที่นะครับตัวเลข47นะครับนะ47นะครับ8 4 7นะครับ47 75 79 47 45นะครับ57 75นะครับนี่แล้วก็ อย่าลืม41อ่ะวันนี้เด่นไปที่5คู่นะครับแอดให้เด่นไปอยู่ที่5คู่นี้นะครับ เด่นล่างนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะ แชร์ไว้หน้าเฟซแล้วก็อันนี้เป็น YouTube นะครับ YouTube ช่องเลขเด็ด แอดต่อนะครับทุกการคำนวณแบบละเอียดจะอยู่ที่ YouTube นะครับเนาะส่วนในคลิปเรียวแล้วก็สตอรี่นั้นนะครับ มันเป็นคลิปสั้นนะมันสั้นมันไม่มีเวลาที่จะอธิบายให้มากขนาดนั้นหรอกนะครับเนาะก็อยากให้เพื่อนๆนั้นดูเอาไปเป็นแนวทางกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับดูไปเป็นแนวทางกันนะครับนะ เดี๋ยวเอสจะขยับกล้องเนาะพื้นอาจจะไม่ดูสวยเท่าไหร่นะเพราะว่า <laughs> นั่งอยู่กลางทุ่งนานี่นะครับขอให้เพื่อนๆแคปหน้าจอไว้ดูเอาก็แล้วกันนะครับผมให้เด่นไปอยู่ที่ ทั้งหมดนะครับ1 2 3 4นะครับ5ตัวรอบนี้5ตัวรอบที่แล้ว4ตัวนะครับเน้นวงกลมนะครับมาหรือเปล่านะ ผมก็ใช้เองนั่นแหละนะครับนะ ผมทำเองใช้เองนะครับเพื่อนๆอยากจะลองเอาไปเสี่ยงดวงดูก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ผมจะเลขเด่นจะตัดถูกหรือเปล่านั้นอยู่ นะ สูตรก็แล้วกันนะเอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ฝากกันไว้นะครับจบเพียงแต่เท่านี้เนาะก็สวัสดีครับ